สวัสดีสมาชิก Facebook Fanpage Gu Bonsai นะครับ แล้วก็สมาชิก YouTube Channel Gu Bonsai ทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Gu Bonsai Workshop นะครับ ผมจะ วันนี้จะไม่ทำ Workshop นะครับ จะพา ทุกท่านนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ มาดู บอนไซไม้จิ๋วนะครับ ที่อยู่ในสวนของ Gu Bonsai นะครับ ครับผมก็เริ่มแรกเนี่ย ผมเองก็ ยังไม่ได้เล่นไม้จิ๋ว สักทีเดียวนะครับ ตอนแรกก็จะเป็น ไม้ขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่นะครับ เนื่องจากว่า เอ่อ เอ่อส่วนใหญ่ผมจะขุดไม้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปขุดตามธรรมชาติเนี่ยก็จะได้แต่ไซส์ใหญ่ๆมานะครับ และไซส์ขนาดกลาง ส่วนขนาดจิ๋วเนี่ยเพิ่งมาเริ่ม เริ่มขยายพันธุ์จากที่เรามีต้นใหญ่ แล้วก็เราก็ทำการปักชำบ้าง ตอนกิ่งบ้าง หรือเพาะเมล็ดบ้างนะครับ หรือแม้กระทั่งซื้อนะฮะ ซื้อมาสะสมบ้าง ส่วน ส่วนที่ซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ที่หายากนะครับ แบบพื้นที่ หรือพื้นถิ่น ที่ผมอยู่ไม่มีอะไรเงี้ย เราก็จะอยากได้ไม้จากพื้นถิ่นอื่นๆเอามาลองเลี้ยงก็ซื้อมาฮะ แต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นไม้ที่ขยายพันธุ์เองมากกว่า นะครับ ก็ประหยัดดีเหมือนกันนะฮะ ก็เพลินๆดีนะครับ เล่นๆไปก็จะหลงเสน่ห์กับ ไม้จิ๋วพวกนี้เองนะฮะ ก็อยากให้หลายๆท่านลองลองดูนะฮะ ลองลองเอามาเลี้ยงดู ถามว่าตายเยอะไหมก็ตายเยอะเหมือนกันนะครับ เท่าที่เลี้ยงมาก็เพราะว่า ไม้จิ๋วเนี่ย เอาใจค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ กระถางเล็กอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเท่าแค่ขนาดนิ้วมือฝ่ามือเนี่ยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เขาอยู่ได้นานๆนี้ก็ แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะพาดูไม้ ที่ไม้ขนาดจิ๋วนะครับ ที่อยู่ที่บ้านผมนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เนี่ยครับ เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูนะครับ ยาวไปจนถึงหลังบ้านนู่นก็มีนะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูเฉพาะชุดที่อยู่บนโต๊ะนี้เท่านั้นเองนะครับ จริงๆก็เพาะไว้ที่ที่หลังบ้านก็จะมีกิ่งชำมีอ่า อนุบาลเอาไว้ที่มันยังไม่แข็งแรงก็มี ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็รอระยะเวลาให้เขาแข็งแรงแล้วผมก็จะเอามาขึ้นกระถางแล้วก็จะหาที่วางนี่ก็เต็มละอาจจะต้องเพิ่มเพิ่มที่วางใหม่เพิ่มนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่ต้นแรกเลยนะครับเดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆต้นนี้ เป็น อ่าสนชิมปากุนะครับ ขนาดก็ ก็ไม่ได้จิ๋วมากนะครับก็ประมาณ อ่าฝ่ามือได้นะฮะ ต้นนี้ ต้นนี้อยู่กับผมมา ปีครึ่งนะครับประมาณปีครึ่ง ก็ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ต้นนี้เคยทำคลิปนะครับต้นนี้คือคุโรมัตสึนะครับหรือสนดำนั่นเอง เคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะเปลี่ยนกระถางจากกระถางดำมา เป็นกระถางญี่ปุ่นตัวนี้นะครับเพิ่งจะเปลี่ยนได้ประมาณ เดือนกว่าๆนะฮะ ก็ ตอนแรก ก็ลุ้นว่าจะตายไหมปรากฏว่าไม่ตายนะครับต้นนี้ก็ไซส์พอๆกันกับต้นนี้นะฮะ เนี่ยฮะประมาณพอๆกันนะครับ ต้นนี้ไม่ได้ซื้อนะครับต้นนี้เพาะเมล็ดเองนะครับ แต่ก็ซื้อเมล็ดมานั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ซื้อเป็นต้นนะครับซื้อมาเพาะเองนะครับ อ่ามาดูต้นข้างบนบ้างต้นนี้ไม่จิ๋วนะฮะต้นนี้ก็ไซส์ใหญ่ ต้นนี้เป็นชิมปากุเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ซื้อที่ไทยนะครับไม่ได้ซื้ออ้าวต้นนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่น ขออภัยครับต้นนี้ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ต้นนี้ประมาณสองปีกว่านะครับสองปีครึ่งประมาณนี้ได้มาก่อนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ นะครับมาต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นโมกน้ำนะครับ ต้นนี้ ได้มาจากกิ่งชำนะครับผมชำเองก็คือตัดกิ่ง จากต้นใหญ่มาแล้วก็เสียดายก็ลองไปปักดูนะครับปรากฏว่าติดก็เลยเอามาปลูก ต้นต้นนี้ก็รอรายละเอียดนะครับรอรายละเอียด กิ่งเมนเนี่ยคิดว่าน่าจะโอเคละเดี๋ยวรอรายละเอียด ขนาดก็ เนี่ยฮะประมาณนี้ เทียบกับมือ โอเคมาต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นชิมปากุเหมือนกันนะครับต้นนี้ เพิ่งจะหกเดือนนะครับชำผมชำไว้ นะฮะ ก็ ชำไว้ในกระถาง กระถางใหญ่ก่อน แล้วอันนี้ก็เพิ่งแยกขึ้นมาใส่กระถางนี้ได้ประมาณ สามเดือนนะครับ ต้นนี้ชำเองนะครับ มาต้นนี้นะฮะ ต้นนี้เป็นหลินซามนะครับ เป็นหลินซามต้นเดียวที่มีในสวน นะฮะ มาขนาดก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้จิ๋วเท่าไหร่นะ ยังกำลังน่ารักนะครับ ต้นนี้ซื้อมานะครับ แล้วก็ เอามา เข้าลวด ตัดแต่งทรงนะครับ ด้านหลัง ปั๊บ ด้านหลังเป็นต้นแก้วนะครับ อันนี้เป็นต้นแก้ว ขนาดก็ประมาณนี้นะฮะ ต้นจะทรงจะสูงสูงหน่อยนะฮะ มาต้นนี้นะครับ ต้นนี้กระถางน่ารัก สีสวย ต้นนี้เป็นมะสังนะครับ ซื้อมา สามสิบบาท แล้วก็เอามาเอามาดัดลงกระถางนะครับเป็นทรง กึ่งกึ่งตกกระถางนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง แตกยอดใหม่ นะฮะ มาถึงต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นคุโรมาสึนะครับ เป็นไม้ชุดคิดนะครับ เคยทำคลิปแล้วลงแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้เพาะเมล็ดเองนะครับ มีอยู่ห้าต้นในกระถางเดียวนะครับ ก็ขึ้นมาทั้งหมดห้าต้นนะฮะ โอเค นี่มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก่อน ต้นนี้ก็เป็นโมกน้ำเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ แลกกับเพื่อนนะครับ เหมือนผมจะซื้อกระถางไปแลกนะ เหมือนได้กระถางญี่ปุ่นมาแล้วก็ไปแลกกับต้นนี้ นะ เป็นโมกโมกน้ำสกลนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นโมกเหมือนกันนะครับ เป็นแต่ว่าเป็นกิ่งชำ ชำรุ่นเดียวกันกับต้นนี้นะฮะ ชำรุ่นเดียวกัน ขนาด ขนาดประมาณนี้ โอเค ขยับขึ้นมานะครับ เป็นต้นเอม ต้นเอมต้นนี้ได้เป็นได้มาจาก อ่า พี่หมูนะครับ ชมรมบอนไซโคราชนะครับ เป็นไม้มิตรภาพ มาต้นมะขามบ้างครับ ต้นมะขาม ไซส์กำลังดีนะครับ ไม่ได้เล็กมากไม่ใหญ่มาก สักครู่นะครับ นี่ฮะ ต้นนี้ขุดเองนะครับ ขุดมาจากข้างทางแถวบ้าน เลี้ยงมาแล้วประมาณ สี่ปี <laughs> ไม่ค่อยได้ดูแลก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ตัดแต่งบ่อยมากครับ ทิ้งกิ่งไปก็บ่อย โอเค ต่อไปนะครับ ต้นนี้โมกน้ำเหมือนกันนะครับ โมกน้ำ ต้นนี้ ทรงสูงก็จริงแต่ว่าพยายาม ยัดลงไปในกระถางจิ๋วนะครับ นี่ นี่ เป็นรุ่นเดียวกันกับสองต้นที่ชำ ที่ ที่ ที่ผมชำนะครับ อ่า แคบเหลือเกินพื้นที่นี่นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็เป็นไม้กิ่งชำเหมือนกัน ชำรุ่นเดียวกันกับต้นนี้ครับ ขนาดก็พอๆกัน อันนี้ก็เป็นชิมปะกุนะครับ นี่ก็ชำเองไม่ได้ซื้อมา ไซส์ก็จะประมาณนี้ มาต้นนี้นะครับ เป็นต้นเอม เอมจีนนะครับ ต้นนี้ เป็นไม้ที่ตัดมาจากรากของต้นใหญ่นะครับ ต้นแม่มันเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่ง เป็นคลิปแรกเลยใน playlist นะครับ ใน playlist ของ Gu Bonsai Workshop นะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้ ก็คือตัดรากแล้วก็ มันก็แตกออกมา ก็เลยเอามาปัก แล้วก็ดัดๆนะครับ ขนาดก็ กำลังน่ารักนะฮะ ประมาณนี้ ต้นนี้ก็เอมเหมือนกันนะครับ ตัดมาจากรากเหมือนกัน ตัดมาจากรากต้นเดียวกันด้วยนะฮะ ขนาดกำลังน่ารัก นี่นะครับ เวลาผมวางก็จะวางลงในกระถางใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ มีหินภูเขาไฟรองก้นข้างล่างเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นแก้วนะครับ เป็นต้นแก้ว ขนาดประมาณนี้นะฮะ เคยออกดอกมาแล้ว สองสาม รอบนะครับ ออกดอกตลอดปีเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวอาจจะพัก ไม้อาจจะพักฟื้นนะครับ ต้นนี้เลี้ยงมาแล้วปีหนึ่งนะครับ ไม่ตาย ต้นมะขามเทศที่เคยทำคลิปลงไป เพิ่งทำลงไปไม่นาน ต้นนี้ไม่จิ๋วนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะขนาดโชหินน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซน โอเค ต้นนี้ฮะ หมากเมเปิ้ล กึ่งตกกระถาง นะครับ นี่ เดี๋ยวขอปรับเลนส์นะฮะ นี่ฮะ หมากเมเปิลกิ่งกึ่งตบกระถาง ก็ เลี้ยงมาได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าฟอร์มใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เป็นไม้ที่โตเร็วมาก กิ่งแตกตาเร็วมากนะครับ กระถางเป็นกระถาง handmade นะครับ ผมปั้นเองแล้วก็ เอาไปเผาที่ด่านเกวียนนะฮะ สนใจกระถางลองไปดูในเพจ กบกระถางจิ๋วนะครับ เป็นอีกเพจหนึ่งของ ของ Gu Bonsai นะฮะ อ่า ต่อมานะครับ พวกนี้หยิบออกมาไม่ได้นะครับ เพราะว่ารากทะลุลงไปแล้ว อันนี้เป็นเชอร์รี่แคะนะครับ เดี๋ยวจะเทียบขนาดมือให้ดูเนี่ย เชอร์รี่แคะ ต้นนี้เป็นไม้ ได้มาจากพี่เขียวนะฮะ พี่เขียว เขียวรากเทพนะฮะ อันนี้เป็น ยามาโมมิจินะครับ ผมเพิ่งจะริดใบออกไป แล้วก็หน้าหนาวน่าจะ ยังไม่แตกใบ ก็ ปล่อยให้เขาพักก่อน แต่ว่าก็เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เขาไปนะฮะ ก็ลุ้นอยู่ว่าจะแตกไหม อันนี้ก็เป็นชิมปะกุ ชำเองเหมือนกัน ต้นนี้ก็ชำเองนะครับ ต้นนี้ชำจากยอดเลย แต่ว่าตอนนี้ก็แตกออกมาเยอะแล้ว กระถางก็เป็นกระถางดินเผา handmade ปั้นเองนะครับ ดูเทียบขนาดนะครับ ก็เล็กๆ จิ๋วๆ น่ารักน่ารัก อ่า มีโมก โมกจิ๋ว อันนี้ชำเองเหมือนกัน ชำรุ่นเดียวกันกับ อ่า สองสามต้นที่ให้ดูก่อนหน้านี้ฮะ อันนี้เป็นไม้ที่ อ่า ชิมปากุเหมือนกันนะครับ เป็นไม้ที่ผมได้ ทำกิจกรรมเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งไปให้ผู้โชคดีนะครับ ตอนนี้ประกาศผลไปแล้ว เดี๋ยวจะส่งพรุ่งนี้นะฮะ อันนี้เป็นโมกจิ๋วนะครับ น่าจะจิ๋วที่สุดและในใน บรรดาไม้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาให้ดูนิดนึง ตอนนี้รากทะลุดึงออกไม่ได้นะฮะ เนี่ยฮะ ดูเทียบกับนิ้วผมแล้วกัน ปรับเลนส์ก่อน นี่นะฮะ ดูฮะ จิ๋วมาก ต้นนี้คือตัดออกมาจากรากของ ของต้นโมกอีกทีหนึ่งนะครับ พอดี ตัดรากแล้วไม่ได้ดึงรากออก ทีนี้มันแตกใบก็เลยเอา ลองลองหยิบมาใส่กระถางดูปรากฏว่าเออสวยดีนะครับ อันนี้เป็นเอมนะครับ ก็ได้มาจากรากเหมือนกัน ขนาดก็พอๆกันนะ แต่ว่า โมกนี่จะเล็กกว่านิดนึงนะ อันนี้เป็นชิมปะกุเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ จริงๆทำขายนะครับ แต่ว่าต้นนี้มันเหมือนมันไม่สมบูรณ์ก็เลย เอามาเลี้ยงเก็บไว้ดีกว่า ขายไปก็ไม่ได้คุณภาพก็เลย ปรากฏว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาเริ่มจะแข็งแรงนะฮะ เริ่มมีใบมีอะไรแตกออกมาเยอะ อ่า มาต้นนี้บ้าง ต้นนี้เป็นเอมเหมือนกันนะครับ เอมจีนตกกระถาง นะฮะ ต้นนี้ก็ดึงขึ้นไม่ได้ รากทะลุแล้ว อ่า โอเค เอมเล็กๆตกกระถางครับ อ่า นี่นะครับ ต้นนี้ คือ อ่า พุทธผานะฮะ ต้นพุทธผา ไม่ทราบว่าเคยเห็นกันไหมครับ พุทธผาที่ขนาดเล็กขนาดนี้นะฮะ นี่ฮะ จิ๋วๆ ต้นนี้น่าจะสามปีแล้วนะครับ ไม่ตายนะครับ สามปีแล้วยังอยู่ ดีใจมากเลย ต้นใหญ่ๆนี่ตายหมด แต่ว่าต้นเล็กนี่ยังอยู่นะครับ แต่ก็เดี๋ยว เขาจะผลัดใบนะครับ ตอนนี้ใบออกสีเหลือง แล้วเดี๋ยวหมดหน้าหนาวก็จะฟื้นกลับคืนมา อ่า มาต้นนี้ต่อ ต้นนี้ก็เอมเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็ได้มาจากรากของต้นแม่เหมือนกันนะครับ โอเค ขยับไซส์ขึ้นมานิดนึงนะฮะ ประมาณ สามสิบเซนนะครับ แต่ว่าลำต้นเล็กๆ แต่ว่าสูงนะฮะ ต้นโมก บิดบิดงองอ ทีนี้มาต้นนี้ ต้นนี้รากโยงนะครับ นี่ก็โมกเหมือนกัน ความสูงเท่ากัน อีกต้นหนึ่งอยู่ทางนู้น นี่ก็โมกเหมือนกันนะครับ สามต้นนี้เป็นไม้ขุดนะครับ เป็นไม้ขุด โอเคครับผม นี่ก็เป็นไม้จิ๋วนะครับ ที่อยู่ใน สวน Gu Bonsai นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะถูกใจกันหรือเปล่า ก็เป็นไม้สไตล์ผมเองนะครับ คือ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับกิ่งกับขนาดหรือ กับ ชนิดไม้อะไรนะครับ ก็คือ เลี้ยงตามใจนะครับ สารภาพเลยว่าเลี้ยงตามใจ เอาไว้ดูเพลินๆนะครับ จริงๆจุดประสงค์การการเล่นบอนไซก็มีมีแค่นี้เองนะครับ เอาไว้ดูเพลินๆผ่อนคลายนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดที่ อยากจะเริ่มต้นนะครับ ก็ สามารถปรึกษาได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาในสิ่งที่ ที่ผมผมมีประสบการณ์มานะครับ ถ้าอันไหนที่ไม่ไม่รู้ก็จะบอกไม่รู้ หรือ ถ้าอันไหนที่พอจะไปหาข้อมูลมาให้ได้ก็จะ ก็จะพยายามหามาให้นะครับ สามารถมาคุยกันได้ครับ มาสนุกสนานเฮฮากันได้ จะในแชทหรือในในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ หรือไม้บางต้นถ้าสนใจผมก็ขายนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ นี่ก็จะเป็นไม้จิ๋วๆ ที่อยู่ในสวน Gu Bonsai นะครับ สำหรับท่านใดที่ อยากจะเห็นไม้อย่างอื่นๆก็บอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับ ก็พอดีว่ามีมีบางท่านอยากเห็นไม้จิ๋ววันนี้ก็เลยทำคลิปที่ที่เป็นไม้จิ๋วในบ้านผมให้ดูนะครับ ก็ยังมีอีกหลายต้นอย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ดูคร่าวๆดีกว่าเนี่ยฮะ อย่างพวกนี้ที่ผมอนุบาลเอาไว้ก็คือจะมาวางไว้แปะกับกับกระถางใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ พวกนี้ก็มีนะครับ แล้วก็หลังบ้านก็มีอีกเยอะนะครับ ก็ จะ เอ่อ เลี้ยงเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้นไหนขายได้ก็ขายครับ ก็เอ่อ ก็อย่างที่บอกไปก็เลี้ยงเพื่อความ เอ่อสนุกสนานเลี้ยงเพื่อความจรรโลงใจของ ของตัวผู้เล่นเองนะครับ มันก็เพลินดีนะ ก็อยากให้มามาเล่นกันเยอะๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะ ทำให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานนะครับทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะ สร้างไม้จิ๋วหรือเลี้ยงไม้จิ๋วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ยังไงก็ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ถ้าผมลงคลิปใหม่ๆท่านจะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับกับ ไม้จิ๋วนะครับ ที่อยู่ในบ้าน Gu Bonsai นะครับ สวัสดีครับ